ผู้คนมากันหลายครับนี่ครับมาร่วมทำบุญมานี่
เอ๊
ประชาชนพ่อพี่น้องที่มาร่วมงานนี่ครับหลายครับ มาร่วมทำบุญร่วม หิวคู่ปูนนะครับ เทปูนรอหลวงปู่ดูนะครับรอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู ผมเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้เบิ้งนะครับนี่คือรูปปั้น รูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับ มื้อนี้เป็นทำพิธีเทปูนรอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู นี่ครับเพิ่นเทเสร็จแล้วครับนี่ครับรูปปั้นหลวงปู่องค์นี้นะครับ
เจกา นัง จยังพลัง
เก็บภาพมุมนี่ให้เบิ่งอีกนะครับ นี่ครับผู้คนมาร่วมงาน เทปูนรอหลวงปู่ดูนะครับรอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู ปกติ หิวปูนมาจากรถเข็นแหละครับ ประชาชนมาหลายครับมาร่วมกันหิวคุกปูนแล้วก็มาเทลงใจกระเช้านี่นะครับ ก็จะรถเข็นยกขึ้นไปครับรถเข็นก็จะยกขึ้นไปเท นะครับรูปปั้นหลวงปู่ดูครับองค์น้อยนี่แต่ว่าองค์ใหญ่ๆนั่นคือ รูปปั้นองค์จักรพรรดิเพิ่นครับ ที่มีรถเข็นนะครับมายก กระเช้าปูน แล้วก็บางส่วนก็ใส่ก้นหิวขึ้นไปนะครับนี่ครับ บางส่วนก็ใส่ก้นหิวลำเลียงขึ้นไป ร่วมกันทำบุญนะครับผู้ใดมาก็มาร่วมกันทำบุญหิวคู่ปูน นี่ครับ คู่ปูนก็สิเลี้ยงกันใส่ลายอย่างนี้นะครับ ก็สิ ทยอยหิวขึ้นไปเรื่อยๆหมดนะครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่คืองาน หล่อ รูปปั้นรูปเหมือน หลวงปู่ดูนะครับอยู่ที่วัดสถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโย ผู้คนมาร่วมทำบุญกันครับ หิวคู่ปูน
อ่าตรงบันไดตรงบันไดส่งมาเลยจ้า
เด็กน้อยๆกับมาครับ ครับร่วมทำบุญร่วมกัน
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเร็ว
หาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง
ตรงบันไดบันได
นี่ครับ ผู้คนมากันหลายครับนี่ครับมาร่วมทำบุญมานี่
เอ๊ะติดเลยอ่ะ
ครับทั้งคุณครับหลวงปู่ดูรูปปั้นรูปเหมือนเพิ่น
เออแสดงว่าชุดนี้ก็ไปทำบุญหลังคาโบสถ์มา
ครับ องค์จักรพรรดินะครับ
ได้เลย
ถ้ารอเสร็จเนี่ยสีงามกันแล้วกัน ถ้ารอเสร็จแล้วก็สิสวยงามนะครับเอาค่อยติดตามเบิ่งอีกนะครับตอนเพิ่นรอเสร็จเพิ่นก็สิสร้างมันก็สิตกแต่ง
อ้าว
ให้สวยงามแล้วก็จึง มาชมอีกที่หนึ่งนะครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งครับ
ตลงชอย
นะ
อ่าด้านบนสักประมาณเหลือกี่สักประมาณกี่คิวถึงถึงด้านบนยังคะ
ครับน้อยๆกันร่วมทำบุญ
เออกำลังกำลังเกตชั้นแรก
นะ ร่วมทำบุญแล้วกันเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่ครับ
เกตชั้นแรก
คนมากันหลาย รวมทำบุญน้ำกันครับนี่ครับนะ นี่ครับสู้ๆครับสู้ๆสวัสดีครับนี่ครับ เอาให้ได้บุญน้ำกันหลายๆเด้อครับเด้อ ผู้ใดมาร่วมบุญมื้อนี้ งานรอนะครับรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนี่ครับสถานที่เพิ่นสร้างวัดนี่กับเพิ่นก็สร้างใหม่ครับ เพิ่นมาซื้อที่แล้วเพิ่นก็สร้างใหม่ได้ปีกว่าๆ เก็บภาพบรรยากาศนะครับอยู่ในงาน
อ่าโจ้ไหวเปล่าโจ้
ที่ รอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับก็จะมีโรงทานพร้อมนะครับมีโรงทานหลายอันหลายอย่างว่าจะเป็นก๋วยจั๊บหรือว่าน้ำหรือว่ากาแฟนะครับ มีโรงทานนี่ครับเป็นสุ่มโรงทาน ผู้ใดมางานนี่ก็ เพิ่นมีโรงทานให้ รับประทานนะครับเนี่ยอยู่เนี่ยกิน เดี๋ยวผมไปเก็บภาพบรรยากาศต่ออีกนะครับ เก็บภาพบรรยากาศผู้คน รอ รูปปั้นรูปเหมือน หลวงตาม้านะครับทางนี้ครับ
ปูนปูนปูนหยุดก่อนนะคะปูนหยุดก่อน
บรรยากาศ ผู้คนมาร่วมงาน
ครับผม
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับผู้คนมาร่วมงาน
ตรงไหน
ปูนปูนปูนจักรพรรดิหยุดก่อนนะคะ
หลายนะครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง ตอนนี้เพิ่งยังลอยมันพันเสร็จครับ
ติธรรมที่อยู่ด้านบนนะคะ ขอพื้นที่ให้กับช่างหน่อยนะคะ เพราะเขาทำงานกันไม่ถนัดค่ะ
นี่ครับ ผู้คนมา ร่วม
ขอขอท่านออกห่างพื้นที่นิดนึงนะคะ
ร่วมหิวคู่ปูนนะครับนี่ครับ มาร่วมทำบุญหิวคู่ปูนเพื่อเอาขึ้นไปที่ รอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับทางคุณ
ในส่วนของฝั่งของพระจักรพรรดิอ่าตอนนี้ก็
ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง
จะเบาที่ว่ามาได้นะครับผม
รูปปั้นหลวงปู่ดู องค์นี้ครับองค์ทางใต้นี่ทางเทิงนั่นจะเป็นรูปปั้น
ตอนนี้ ก็ลำเลียงปูน
จักรพรรดินะครับเพิ่นว่ารูปปั้นจักรพรรดิ
สร้างหลวงปู่ดูอยู่
องค์ใหญ่ๆนั่น
ในส่วนของเสียน
ส่วนที่อยู่สูงๆเพิ่นก็ใส่รถเครน
อ๋อยัง ใช่
ยกขึ้นไปนะครับนี่ครับ
อ่าเรารอได้เลยว่าเสร็จแล้วเนี่ย
นี่ครับ รูปปั้นของหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับ
เนี่ยปิวเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเทปูน ใกล้สิเสร็จแล้ว ครับ ขอขึ้นไปชมเมืองเทิงๆนะครับ เก็บภาพบรรยากาศจะเทิงๆนะครับตอนนี้เพิ่นกำลัง ทำพิธีเทรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู ใกล้สิเต็มแล้วครับ อีกน้อยก็เต็มแล้ว ครับ สร้างมันก็ ขมักเขม้นนะครับ กำลังลำเลียงคู่ปูนขึ้นไปเทิงเพื่อเท รอ เก็บภาพมุมสูงให้เบิ่งนะครับ ทางใต้นี่คือประชาชนที่มาร่วมหิ้วคูปูนนะครับเพื่อขึ้นมา เทนะครับ ขึ้นมาเท รอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู
ก็ตอนนี้ในส่วนของปูนก็ใกล้จะสำเร็จ
ครับ มือนี้เป็นมืองานพิธี
ตอนนี้ก็พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าให้ทำมา
รอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับ
โกยถ่านเนี่ยในมือนี่ก็
โดย หลวงตามานะครับเป็น
ห้าพันละ
ผู้ ที่เริ่มเป็นผู้บุกเบิก
อยู่ในมือนี่ห้าพันละ เดี๋ยว
ในงานนี้นะครับเป็นผู้
อ่า
ที่เริ่มสร้างวัดนี้นะครับ
แล้วก็อยู่กับอาจารย์ลงอีกประมาณห้าพัน
นี่ครับบริเวณวัดเพิ่นก็ กว้างใหญ่นะครับยาวพูดนะครับ นะเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับ ผู้คนนะครับทั้งใจผู้ครับ
ก็จะมีอีกหลายส่วน เดี๋ยวเรา
เก็บภาพมุมสูงให้เบื้องนะครับนี่ครับ
เมื่อ ทุกอย่างสำเร็จแล้วเราจะเอานำเงินขวัญถุง
ตอนนี้ สร้างมันกำลัง
ที่พระเดชพระคุณหลวงตาที่ได้อธิษฐาน
เทปูน
ให้ ในแบงค์เนี่ย
ใส่องค์หลวงปู่นะครับ
ในแบงค์ทั้งหมด
ครับ
อธิษฐานเป็นเงินขวัญถุงให้พวกเรา
ครับกำลังเท
ในวาระสุดท้ายจริงๆเลยก็คือเมื่อสำเร็จแล้ว
ใกล้ใกล้สิเต็มแล้วครับ ครับ
เราก็จะได้ไปติดกระเป๋า
ผู้ปูนที่ประชาชนร่วมกันลำเลียง
เรียกทรัพย์ไว้ ในมือก็เยอะ ก็สาธุโมทนากับหลวงพี่ชาติ จะ
นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทั้ง
ร่วม สมทบอีกเท่าไหร่
องค์หลวงปู่นะครับ
อ๋อ
ที่สร้างมันกำลังเทปูนลง
อ๋อท่านบอกว่าแบงค์ยี่สิบอ่าจำนวนหนึ่งพันบาทอ๋อ
ใกล้จะเต็มหรือยังครับนี่ครับ ใกล้จะเต็มหรือยังนี่ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับครับ อีกหน่อยก็เต็มเนาะ นี่ครับอีกจังหน่อยก็เต็มครับ รูปหลวงปู่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกนะครับนะครับ ตอนนี้ เพิ่นกำลังลำเลียงปูน สิไปเทอยู่แท่งน้ำนะครับ หลังจาก ปูนที่เท องค์หลวงปู่ หลวงปู่ดูเสร็จแล้วนะครับ ปูนที่เหลือ นี่ครับ เพิ่นก็สิลำเลียงไปเท แท่งน้ำ ประชาชนพ่อพี่น้องที่มาร่วมงานนี่ครับหลายครับ มาร่วมทำบุญร่วม หิ้วคู่ปูนนะครับ เพิ่นก็สิลำเลียงคู่ปูนไปพุ่นละครับไปเท พื้นแท่งน้ำนะครับ ปูนที่เหลือ นี่คืองาน เทหล่อ รูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับ อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโย อยู่บ้าน หนองหอย ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครปูนที่เหลือมันก็สิลำเลียงมาเพื่อมาเท เทตีนแทงน้ำ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง สำหรับผู้ใดบ่ได้มากครับ ชมภาพนะครับ ทางพุ่นครับคือ พระจักรพรรดินะครับองค์ใหญ่ๆนั่น สำหรับหลวงปู่ดูกับองค์ทางใต้นะครับ เพิ่นเทปูนเสร็จแล้วยังแต่องค์พระจักรพรรดิ ยังบ่เสร็จครับ แต่ว่าเพิ่นลำเลียงปูนมาเท พื้นในแท่งน้ำก่อนนะครับ หาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับนี่คืองาน เทหล่อหลวงปู่ ดูสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโย คนหลายครับ หลังจากเสร็จจากเทปูนแล้วเพิ่นก็จะมีการโปรยเงินนะครับโปรยทานได้บัดเนี่ย นี่ครับผู้คนที่มาในงานนี่ก็ เลยต้องอยู่รอ เพิ่นโปรยเงินนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่เทิงๆปั้นหลวงปู่ดูนะครับ บุญ ทำบุญพระจักรพรรดิครับ ผมจะพาขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศ อยู่เทิงๆองค์พระจักรพรรดินะครับ ที่เพิ่นเทปูน นี่ครับ ภาพมุมสูงครับทั้งนั้น กำลังลำเลียงปูนไปเทแท่งน้ำครับ ทั้งนี้เป็นทางขึ้น องค์พระจักรพรรดิ ไต่บันไดขึ้นไปครับ เก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้เบิ้งนะครับ
ใส่ค้างอยู่ใช่ไหม
นี่ครับ องค์พระจักรพรรดินะครับ
ค้างอยู่
เครื่องเนี่ยเสียนนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้ง ตอนนี้เขากำลัง ลำเลียงปูนมาขึ้นมา ครับ เพื่อที่ส่งขึ้นไปนะครับ ไปใส่เทิงๆหุ่นครับ ยังบ่แล้วอยู่ครับทางองค์จักรพรรดิยังบ่ทันเต็มอยู่ปูน ยังลำเลียงขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับนี่ครับคือปูน เก็บภาพบรรยากาศอยู่มุมสูง อยู่ทั้ง รูปปั้นรูปเหมือนองค์จักรพรรดินะครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้เบิ้งนะครับนี่คือรูปปั้น รูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับ มื้อนี้เป็นทำพิธีเทปูนรอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู นี่ครับเพิ่นเทเสร็จแล้วครับนี่ครับรูปปั้นหลวงปู่องค์นี้นะครับ เหลือแต่แต่เหลือครับเหลือแต่พระ จักรพรรดินี่ครับเหลือแต่รูปพระจักรพรรดินี่ยังไม่ได้เต็มครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ลำเลียงปูนขึ้นมาอยู่ครับอยู่ทางฝั่งทางนั้น นี่ประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ มาร่วมงานหิ้วคู่ปูน เพื่อ หิ้วคู่ปูนที่รอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดู แต่ว่าตอนนี้ รูปปั้นหลวงปู่ดูเทปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยเอาปูนที่เหลือนะครับ ลำเลียง หิ้วส่งกันไปนะครับต่อๆกันไปไปเทพุ่นครับ ไปเทพื้นแท่งน้ำครับพุ่นครับ แท่งน้ำน้ำพุ่นนะครับเพิ่นสร้างใหม่ นี่ครับเพิ่นลำเลียง ร่วมกัน หิ้วคู่ปูนร่วมทำบุญน้ำกัน วัดนี้ เพิ่งสร้างใหม่ครับสร้างขึ้นมาเพิ่งสร้างได้ประมาณปีกว่าเพิ่นว่าวัดนี้ โดยที่หลวงตา มานะครับ เป็นผู้อุปถัมภ์เป็นผู้สร้างวัดนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้มาสร้าง รูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดูไว้นี่ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งตอนเพิ่นสร้างเสร็จสิสวยงามขนาดใดนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่ง นี่ครับ งานนี้ผู้คนก็มาหลายนะครับ หลังจาก คำจังหน่อยนี่นะครับ หลังจากหิ้วคู่ปูนแล้ว เทปูนแล้วเพิ่นก็สิมีการโปรยเงินโปรยทานครับ ผู้ใดเมื่อก่อนก็บ่ได้ครับ ผู้ใดมีโอกาสได้มาร่วมงานก็ถือว่าโชคดีครับมื้อนี้ หาเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้เบิ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ทั้ง พระจักรพรรดินะครับ อยู่ทั้งโค้งสร้างพระจักรพรรดิ ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้เบิ่ง หาคอยติดตามเบิ่งช่วงเพิ่นโปรยทานนะครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อดูพรหมปัญโญหลวงตามาวิทยา
เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับตอนนี้
วิริยธโรเป็นกำลังให้ท่าน
หลังจากที่เสร็จจาก
และเจตนารมณ์ ที่ท่านได้ปรารถนาเป็นพระ
รอรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ดูแล้ว
พระโพธิสัตว์ ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตข้างหน้า
แล้วก็รูปปั้นรูปเหมือนของ องค์พระจักรพรรดิ
พวกเราก็ขอรวมบุญรวมกุศลแผ่ไปยังเหตุปัจจัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกท่าน
นะครับ องค์ใหญ่ๆนั่นคือองค์พระจักรพรรดินะครับ นี่คือองค์หลวงปู่ดู
และเป็นกำลังไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมเทวดาโลกของโอปปาติกะมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่
ตอนนี้เพิ่น เทปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากพ่อพี่น้องชาวบ้านประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ
ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุขอหลวงปู่อธิษฐาน
ได้ร่วมใจกันร่วมแรงกัน
รวมบุญฝากกระแสไว้กับรูปลักษณ์
หิ้วคู่ปูนเพื่อขึ้นไปเทจนเสร็จสรรพเรียบร้อย
สมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิหน้าตักสิบเมตรหลวงพ่อดูหน้าตักห้าเมตรเนี่ยฝากกระแสไว้จนกว่ารูปลักษณ์จะสูญสลายกลายเป็นน้ำ ยามใดเมื่อมีผู้ใดกราบไหว้หรือทำกิจอันเป็นกุศลก็ขอกระแสบุญจงไหลเข้าสู่พวกเราทุกลมหายใจจะเป็นบุคคลใดก็ตามผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามสวดกำลังจักรพรรดิหรือไตรสรณคมก็ให้ก็ขอให้องค์พระปฏิมากรที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้สว่างไสวไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุให้ภพภูมิที่อยู่บริเวณนี้ได้ร่วมน้อมโมทนาค้างจากหยาบให้ละเอียดจากให้ละเอียดก็ขอให้ยิ่งยิ่งมีกำลังแสงสว่างขึ้นขึ้นไป
ตอนนี้ก็นั่งรับพรนะครับ
ขอหลวงปู่ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา พ ปะตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะ เต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธปะตา ปัจเจ กานันจะยังพลัง มิ สังฆังอธิษฐา มิ สาธุขอสิ่งที่พวกเราทั้งหลายได้พากันสร้างขึ้นในขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นกำลังในการสร้างบำเพ็ญเพียรบารมี ของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าของพวกเรา ในการที่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตข้างหน้า ขอพวกเรารวมกำลัง ให้กับท่านปรับธาตุท่านให้แข็งแรงให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับพวกเรา ขอความไม่รู้ไม่มีไม่ได้ไม่เป็นไม่สำเร็จความขัดข้องทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยจงอย่าได้เกิดขึ้นกับตัวของพวกเราจนกว่าพวกเราจะสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดก็คือเข้าสู่พระนิพพาน เอาอธิษฐานเอานะ